สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ตามใจมิตรรักแฟนเพลงกันสักหน่อยหนึ่งขอกันเข้ามาเยอะมากว่าอยากให้เขียนไดอะแกรมของการต่อระบบ AC Coupling ให้ดูหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอธิบายให้นะครับ ไดอะแกรมก็ตามนี้เลยนะครับ แคปรูปนี้ไปต่อได้เลย มีง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ดูไดอะแกรมแล้วยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ หลักๆแล้วอินเวอร์เตอร์ตัวหลักเราก็จะทำงานปกติแบบนี้ AC output ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ตัวหลักเราก็จะผ่านมาตรงนี้ผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ออกไปจ่ายโหลดใช้งานก็แค่นั้นเอง ทีวีพัดลมตู้เย็นอะไรก็ว่ากันไป แต่ทีนี้เราอยากจะทำ AC Coupling เพื่อมาแบ่งเบาภาระโหลดของอินเวอร์เตอร์ตัวหลักตรงนี้เราจะต่อยังไง เราก็เอา A อ่าเอาอินเวอร์เตอร์ที่รองรับการใช้งานแบบ on grid หรือเป็นอินเวอร์เตอร์ on off grid ก็ได้ พูดง่ายๆว่ามันจะต้องมีฟังก์ชันการทำงานแบบ on grid ได้ ถึงจะมาทำตรงนี้ได้ และที่สำคัญต้องมีระบบ ซี ที กันย้อนด้วย ถึงจะเอามาทำ AC Coupling ได้นะครับ ในกรณี Coupling กับเครื่องทั่วไปนะ มันยังจะมีอินเวอร์เตอร์บางประเภทที่สามารถเอาอินเวอร์เตอร์ on grid ที่ไม่มี ซี ที มาทำ AC Coupling ได้อาจจะเป็นพวกอ่า Solis Deye อะไรก็ว่ากันไป แต่คลิปนี้อธิบายแบบกลางๆก่อนทำ AC Coupling โดยที่เป็นอินเวอร์เตอร์ทั่วไปอินเวอร์เตอร์ตัวหลักเนี่ยเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย ไม่เกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์ตัวหลักเลย ที่ต้องตั้งค่าที่ต้องเกี่ยวก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวที่เอามาเสริมนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันไม่ว่าจะเป็นฟ้าขงฟ้าขาวอ่าเอหนงเอเนินพาวเอ็มบาอะไรได้หมดนะ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ตัวหลัก ทีนี้ความสำคัญอยู่ที่อินเวอร์เตอร์ตัวรองที่จะมาทำ AC Coupling อย่างที่บอกต้องเป็น on grid หรือ on off grid แล้วก็ต้องรองรับ ซี ที กันย้อน แล้วก็บางรุ่นสามารถตั้งค่าเอาแบตเตอรี่มาดันฝั่ง on grid ได้ด้วย อันนั้นเป็นเรื่องของอินเวอร์เตอร์ไป เราจะมาดูการต่อใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยเราก็แค่เอาฝั่ง grid มาเกาะเข้ากับ AC output ของอินเวอร์เตอร์ตัวแรกเห็นไหมอินเวอร์เตอร์ตัวแรกมันเดินมาฝั่งนี้ เราก็มาดักเอากลางทางตรงนี้เลย เอาฝั่ง grid เนี่ยเกาะเอาดื้อๆเลยนะครับ N เข้า N L เข้า L ก็เกาะเอาแบบนี้เลย ที่เหลือตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโหลดก็จุดนี้สายไฟเส้นนี้ก็ไปจ่ายโหลดปกติ เราแค่เอา on grid มาเกาะตรงนี้ จากนั้น ซี ที อันนี้ถามกันมาเยอะมาก ซี ที เกาะตรงไหน ซี ที จะเกาะหลังจุดเชื่อมต่อนะครับอ่าพูดผิดไม่ใช่หลัง เกาะก่อนถึงจุดเชื่อมต่อตรงนี้เห็นไหมนะครับ ออกจาก AC output มาก่อนจะถึงจุดเชื่อมต่อเอา ซี ที เกาะไว้ตรงนี้อ่าเกาะไว้ในส่วนของลูกศร ซี ที ให้หันหน้าไปทางจุดที่เชื่อมต่อ หรือหันหน้าไปทางโหลดใช้งานนี่ลูกศร ซี ที เป็นแบบนี้หันไปด้านนี้ก็แค่นั้นเอง จากนั้นการทำงานของมันก็คือเวลาเราใช้งานโหลดนะครับ อินเวอร์เตอร์ on grid ตรงนี้จะช่วยจ่ายไปซะก่อน จนกว่าตัวมันเองจะถึง limit ที่จ่ายไหว หรือจนถึงสูงสุดของมันแล้วที่จ่ายไหว ถ้าโหลดยังใช้เยอะกว่านั้น ฝั่งนี้จะถูกดึงพลังงานไปใช้งาน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ มันเป็นตัวที่เอามาแบ่งเบาภาระอินเวอร์เตอร์ตัวหลักนั่นเองนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ฝั่ง on grid ตรงนี้ถามว่าต้องตั้งค่าอะไรไหม ที่จริงไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย แต่บางรุ่นมันสามารถเอาแบตเตอรี่มาต่อฝั่ง on grid มาดันฝั่ง on grid ได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้ารุ่นไหนที่รองรับการเอาแบตเตอรี่มาต่อ เราก็อาจจะจำกัดกำลังวัตต์นิดนึงว่าเออให้ให้มันดันออกมาช่วยเนี่ยแค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ สองถึงสามพัน วัตต์ ที่เหลือก็ให้มันดึงจากอินเวอร์เตอร์ตัวอ่าตัวหลักบ้าง ตัวรองบ้างนะครับ เพื่อให้กันช่วยกันแชร์จ่ายโหลด ไม่ใช่ว่าพอเอาตัวนี้มา coupling แล้วก็ให้ตัวนี้จ่ายทั้งหมดเลย กลายเป็นว่าภาระทั้งหมดมาตกอยู่กับตัวนี้แทน แทนที่จะช่วยกันจ่ายแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าเราก็แค่เปลี่ยนแทนที่ภาระจะตกอยู่กับตัวนี้ กลายเป็นมาตกอยู่กับตัวนี้แทน แบบนั้นมันก็อาจจะไม่ถูก แนวทางนะครับ อาจจะผิดอาจจะผิดหลักการ เพราะว่าเราจะเอามาช่วยใช่ไหมคำว่าเอามาช่วยก็คือช่วยแบ่งเบาภาระ อันนี้ก็จ่ายบ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออันนี้จ่ายโหลดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จ่ายโหลดช่วยจ่ายโหลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้ารุ่นไหนที่สามารถจำกัดกำลังวัตต์ในการดัน on grid ได้ก็ดีนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ที่จะเอามาเกาะนะอ่าทีนี้รุ่นไหนบ้างที่เอามาทำ เอ ซี Coupling ได้ ก็คือก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือ Inverter on grid ได้ทุกรุ่น ขออย่างเดียวให้มีระบบ ซี ที กันย้อนนะครับ หรือถ้า Advanced กว่านั้นก็รุ่นที่รองรับการเอาแบตเตอรี่มาใช้งานได้ด้วย ก็อย่างเช่นตัวที่ผมทำเป็นตัวอย่างไปแล้ว อย่างตัว Max Sky หรือว่า Solar Energy ผมเคยทำไปแล้วหลายคลิป อันนี้แหละคือไดอะแกรมที่การต่อใช้งานจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยเห็นไหมอ่ามันมีแค่นี้จริงๆ ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนกว่านี้ แต่การต่อใช้งานจริงคุณอาจจะมีเบรกเกอร์คั่นไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เบรกเกอร์คั่นตรงนี้ระหว่างฝั่ง grid มาร่วมกับฝั่ง output ตรงนี้เราก็กั้นเบรกเกอร์ไว้สักตัวหนึ่งแล้วที่เหลือก็ผ่านชิโนชิโน timer อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่หลักการทำงานคือมีแค่นี้เลยนะครับ ขอกันมาเยอะมากอยากให้เขียนไดอะแกรมให้นี่เขียนให้แล้วนะแคปจอเอาได้เลยตามนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะใครสงสัยจุดไหนไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็อธิบายขนาดนี้แล้ว คงไม่น่าจะสงสัยอะไรแล้วมั้งนะครับ มันมีแค่นี้เองนะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าไม่เข้าใจจริงๆ ก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ